บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว นะครับ บ้าไปแล้วพี่น้อง <laughs> ขอเจ้าของรถครับมาดูเจ้าของรถเลยครับ ครับพี่ค่ายไหนเอ่ย
ลิกเตอร์ช็อคครับ
อ่านชัดๆเลยครับพี่
ลิกเตอร์ช็อคครับ
ลิตเตอร์ช็อคนะครับนะฮะโอ้โห
ครับ
อะไรฮะดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูไดมันมีอะไรมากกว่านี้พี่น้อง <laughs> คันนี้คันนี้เป็น mid low หรือว่าเป็น sub อะไรยังไงพี่
เป็นครับเบสครับ
sub bass กี่นิ้วครับพี่
อ่าสิบห้านิ้วแปดดอกครับ
สิบห้านิ้วแปดดอกนะครับที่เหลือก็เป็น low mid high นะครับ
ครับเป็นสาม
สิบห้านิ้วแปดดอกนะครับวันนี้ได้ลงไหมพี่
วันนี้ไม่ลงครับ
อ๋อนะฮะเอารถมาโชว์นะครับ
ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินดูไดกัน
เพราะว่าลงมาหลายสนามแล้ว
ครับ
ผึ้งเต็มเลย
โอ้ย
ออกจากรถเลย
ไปโดนฟ้าฝั่งโน้นพึ่ง
ผึ้งเต็มเลย
โอ้ยคันนี้หวานนะครับผึ้งตอมเต็มเลยนะครับอ่ะพี่ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันต่อเลยนะครับ ไดกี่ลูกครับพี่เย็ดแค่
หกลูกครับ
อ่ะนะฮะอ่ะแนวทางครับแนวทางการขึ้นไดนะฮะ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว
ไปยืนเซนเตอร์แป๊บหนึ่ง
บ้าไปแล้วพี่น้อง ดูได
ครับ
ไดเลยครับไดจริงๆนะฮะแบตกี่ลูกพี่
แบตตอนนี้มันโชว์ก็ไม่ได้ไม่ไม่กี่ลูกครับแต่ว่าตอนตอนที่ตอนแรกที่แข่งครับผมได้สี่สิบลูกครับ
ว่าแบตสี่สิบลูกนะฮะไดแปดลูก
ครับให้ได้หก
ไดหกนะข้างบนหกลูกเดิมมีป่ะพี่พี่หมกอะไรวะเนี่ย อ่ะนะฮะหกลูกนะครับหกลูกนะฮะ
แบบหน้าฟังวางได้สี่สี่ลูกครับ
อ่ะนะครับ อ่ะนะครับก็ใครเชียร์คันนี้นะครับใครเชียร์คันนี้ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ขึ้นมาครับ
สุดยอดสุดยอด
อ่ะนะครับโอ้โหคันนี้สุดนะฮะตั้งแต่ผมเดินมานะฮะ
มามาดูความหวานหน่อยความหวานนี้พึ่ง
อ่ะนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ก่อนพี่อ่าใครอยากได้เบอร์โทร โอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยเย็ดแค่ของแรงลิตเติ้ลช็อคนะฮะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรนะฮะ แบงค์ซาวบ้านเบิกนะฮะลพบุรีครับศูนย์ แปด ศูนย์
ยอด
หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่งลิตเติ้ลช็อคครับอ่ะ นะฮะ อ่ะใครดูทะเบียนดูไว้นะฮะแปดหกครับแปดหกครับอ่ะแล้วเราเรามาดูผึ้งข้างรถกันครับ ว่าเย็ดแค่ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะคันนี้นะฮะ
เจ้าที่เจ้าที่
อ่ะนะฮะ นะทีมนี้ลิตเติ้ลช็อคนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านเบอร์โทรอีกทีนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่งครับนะครับแบงค์ซาวบ้านเบิกจังหวัดลพบุรีนะฮะใครสนใจนะฮะก็ สุดครับสุดครับคันนี้สุดครับสวยด้วยนะฮะ หล่อด้วยนะครับ อ่านะครับ ปล่อยไว้นานเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ได้พึ่งกลับบ้านด้วยนะฮะ
โควิดโควิดโควิดครับโควิดจอดนานเพิ่งมาทำรังครับ
อ่านะฮะ อ่านะครับจอดนานเพิ่งมาทำรังนะครับ
วันนี้พาเที่ยวหน่อย
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูมุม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 กว้างๆกันนะครับ เออพี่ทำอย่าอย่าอย่าพี่ผมยังไม่มีลูกได้ลูกแฝดจริงเหรอพี่
ครับ
เหรอโอ้ยอิจฉาว่ะ อ่ะพี่ชื่ออะไรพี่แบงค์มาฮะ
พัดครับ
อ๋อเนี่ยฮะพี่ทัศน์นะครับก็ฝากกดติดตามพี่ทัศน์ด้วยนะรถพี่ทัศน์ด้วยนะครับนะครับ ลิตเติ้ลช็อกนะครับ
ได้ลูกแฝดโชว์ดิทำไง โอ้หลายท่าจำไม่ได้ครับ
ขอบคุณมากมายนะครับนะฮะขอบคุณมากมายขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับโอ้โหคันนี้เด็ดจริงนะไอเดียล้วนๆครับนี่นะ มากกว่าฟาร์มเป็นช่างก็คือไอเดียเนี่ยแหละครับนะฮะ ต้องบ้าด้วยนะ <laughs> เออบ้าไม่พอต้องรวยด้วยนะฮะ โอ้โหนะครับ โอ้โหสุดจริงนะคันนี้นะครับ เอฟ ซี จากกัมพูชาอุ้ยมี เอฟ ซี ด้วย <laughs> แสดงว่าพวกพี่ๆเคยเห็นรถคันนี้ใช่ไหมอ่ะนะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้รถพี่เอกไม่ได้แข่งนะครับก็วันนี้ก็พี่เอกก็พาเดินดูสมาชิกนะครับสมาชิกที่มาเอารถมาแข่งนะครับ นะ นะครับก็โอ้โหผ่านไปหลายค่ายแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ